ดีครับวันนี้เสนอวิธีการใช้งาน Layer นะครับ แล้วก็การทำปุ่ม Overview Project File ทั้งหมดนะครับ ใน GENESIS สามสิบสอง เนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง Layer นะครับเหมือน AutoCAD เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับตัวเลขพวกนี้ไม่ไม่ได้จำกัดไว้ที่เก้า Layer นะครับ สามารถสร้างเพิ่มได้มากกว่าเก้า Layer ได้นะครับ อันนี้มันจะมี สิบ Layer อยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ Layer ศูนย์เนี่ยเราจะซ่อนแสดงไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็น Layer Base หลัก เพราะนั้นถ้าเรา ไม่ต้องการให้ Layer แรกของเราเนี่ยแสดงรูปภาพนะครับ เราก็ อย่าใช้รูปภาพนะครับบน Layer ศูนย์ถ้าเราสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาโดยการคลิกปุ่มบวกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปก็จะมี Layer หนึ่งเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็คลิกโอเค add Layer เข้ามาอีกโอเคนะครับ add Layer เข้ามา สมมติผมใช้สาม Layer โดยให้ Layer หลักเนี่ย เป็น Layer หนึ่งนะครับผม Layer ศูนย์เนี่ยผมจะ ไม่ใส่อะไร นอกจากว่า ต้องการให้ Object ที่อยู่ ที่แสดงเนี่ย แสดง ไม่ว่าจะซ่อนหรือแสดง Layer อื่นๆ ถ้าเราต้องการให้ Object นั้นนะยังคงอยู่นะครับ ให้เอา Object นั้นไว้ใน Layer ศูนย์ เพราะว่าจะไม่มีใครสามารถที่จะ มาซ่อน Object ของเราภายใน Layer ศูนย์ได้นะครับ ทีนี้ผมสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ผมเอามาวางไว้ ใน ใน Layer ศูนย์นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ปุ่มนี้โชว์ แม้ว่าจะมีการซ่อนแสดงก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับผม เราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ ปรับปรุง ตัวปุ่มของเราให้เป็นไปตามที่ต้องการ นี่ก็ใส่เทคเข้าไป เช่นบอกว่านี่คือ Layer หนึ่ง ผมสร้างปุ่มขึ้นมา สาม ปุ่ม เป็นปุ่ม Layer หนึ่ง Layer สอง Layer สาม โดยที่แต่ละปุ่มเนี่ยอย่างเช่นปุ่ม Layer หนึ่ง เมื่อกด ก็ให้โชว์กราฟิกที่อยู่ใน Layer หนึ่ง ส่วน Layer สอง และ Layer สาม เนี่ยก็ถูกซ่อนไปนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อกด Layer สาม สมมุตินะครับ ก็แสดงเฉพาะ Object ที่อยู่ใน Layer สาม เท่านั้น ส่วน Object ใน Layer อื่นก็ซ่อนไป ยกเว้น Layer ศูนย์นะครับ เราจะไม่สามารถซ่อนแสดงได้ ทีนี้เรา มาดูใน Property นะครับผม ใน property เนี่ย layer หนึ่ง layer สอง layer สาม พวกนี้นะครับ เราสามารถซ่อนแสดงได้ Hide layer when data source is false หมายความว่า มันจะซ่อน layer ไปเมื่อข้อมูลเนี่ยเป็น false ก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเป็นเลขศูนย์นะครับ หมายถึง false นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์มันจะแสดงนะครับ มันจะแสดง layer นั้น เพราะนั้นเราสามารถเอา property เนี่ยนะครับไปลิงก์อยู่กับ O P C tag หรือว่า local variable เพื่อมาควบคุมการซ่อนแสดง layer นี้ได้นะครับทีนี้ผมจะสร้าง local variable ขึ้นมานะครับ วิธีการสร้าง local variable โดยง่ายโดยที่ สะดวกที่สุดก็คลิกตรง ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ switch ActiveX Control นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปไป copy ตัว ตัวแปรตัวนี้มาที่ผมต้องการ copy มาก็เพราะว่าอยากจะได้เครื่องหมายตัวนี้ครับ ยึกยือสองตัวเนี่ยเพราะว่าไม่ไม่อยากจะพิมพ์เองนะครับ จากนั้นก็ลบสวิตช์นี้ทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็มาที่ property ของ layer ตรงนี้นะครับ edit layer property คลิกเข้าไป layer หนึ่งนะครับ วางตัวตัวแปรที่เรา copy มาเนี่ยเมื่อกี้นะครับผม เปลี่ยนจาก local bit ให้เป็นคำว่า ly นะครับหมายหมายความว่าเป็นตัวแปร layer นะครับ อันนี้ layer เนี้ยนะครับอ่ะเอ่อเออคลิกตรง tag menu ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก expression editor นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ly แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้ใส่เครื่องหมายปีกาล้อมรอบนะครับผม แบบนี้ ปีกาเนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าอันเนี้ยเป็น local variable หรือว่าเป็น OPC tag ก็คือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับผม จากนั้นถ้ามันเป็นหนึ่งเอ่อถ้าถ้ามันเป็นอะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ มันจะแสดงนะครับมันจะแสดง แต่ว่าเราต้องการให้มันแสดงเฉพาะเมื่อค่า ly เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้สองตัวนะครับ เท่ากับหนึ่งเท่านั้นถึงจะโชว์ จากนั้นก็คลิกโอเคเนี่ยนะครับเขาก็จะใส่ x เท่ากับ ly เท่ากับหนึ่งนั่นหมายถึงจะโชว์เมื่อ ly เท่ากับหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ก็คือถ้า ly เท่ากับสองเงื่อนไขจะไม่เป็นจริง เงื่อนไขจะเป็น false ก็จะซ่อนไปเป็นต้นนะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาใส่ใน layer สองด้วย fade วางลงไป เปลี่ยนหมายเลขหนึ่งให้เป็นหมายเลขสองก็คือให้แสดงเมื่ออให้แสดง layer สองเมื่อค่าของ ly มีค่าเท่ากับสองจากนั้นก็วางลงไปใน layer สามนะครับ ใน property ของ layer สามใส่เป็นเครื่องหมายเปลี่ยนตัวเลขเป็นสามนะครับ โอเคเอาละนี้เราทดสอบใน layer หนึ่งคลิกตรง layer หนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วเอากราฟิกนะมามาวางลงไป เอาอะไรก็ได้มาวางลงไป เช่นผมเอาตัวนี้มาวางลงไป อันนี้ใน layer หนึ่งต่อไปมาที่ layer สองนะครับ เอาอะไรมาวางลงไปนะครับ เอา robot ก็แล้วกันนะครับ robot เนี่ยมาวางใน layer สองจากนั้น layer สามผมก็เอาเอารูปแบตเตอรี่นะครับมาวางใน layer สามโอเค ทีนี้เราลองทดสอบดูนะครับ run time ใน layer ศูนย์ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร มีแต่ปุ่ม จากนั้นเมื่อเราคลิก layer หนึ่งอ๋อโอเคครับ ในในปุ่มเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ dynamic pick กลับมาก่อน กลับมาในโหมด config ก่อนนะครับ กลับไปที่ layer ศูนย์เพราะปุ่มอยู่ที่ layer ศูนย์นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ dynamic pick เข้าไป ก็คือตัวที่กำหนดว่าจะให้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ วิธีใส่ dynamic pick ก็คือคลิกตรงสี่เหลี่ยมเป็นรูปปุ่มนะครับ แล้วก็คลิกรูปมือกดปุ่ม จากนั้นเราก็เปลี่ยนจาก load display ซึ่งเป็น dynamic ที่เป็นค่า default นะครับ ให้เป็น download value นะฮะ Download value อ่าเราจะดาวน์โหลดอะไรล่ะ เราจะดาวน์โหลดค่า อันนี้เป็นค่า layer หนึ่งใช่ไหมครับ เราจะดาวน์โหลดค่า หนึ่ง ไปให้กับตัว local variable ที่ชื่อว่า ly เพื่อบังคับให้ ly เท่ากับ หนึ่ง เพื่อจะได้แสดง layer หนึ่งยังไงล่ะครับ แล้วก็คลิกตรง tag menu นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น GraphWorks ใน GraphWorks เราจะเห็นนะฮะ เราเห็นตัว ly ซึ่งเป็นตัวที่เราใช้งานอยู่นะครับ จากนั้นคลิกโอเค เนี่ยมันจะเป็นการส่งค่า หนึ่ง ให้กับ ly นะครับ เมื่อ ly เป็น หนึ่ง นะครับ มันก็จะเข้าตรงเงื่อนไขของ property ของ layer หนึ่ง ก็ทำให้ layer หนึ่งแสดงนะครับ โอเคจากนั้นเรา copy นะครับ คลิกขวาแล้ว copy แล้วคลิกขวาตรงปุ่มที่ สอง แล้วเลือก Face Dynamic นะฮะ Face Dynamic เรา copy Dynamic มานั่นเอง เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ แล้วไปดูตรงแท็บที่ชื่อว่า Pick นะครับ เห็นว่ามัน copy ทุกอย่างมา เราเปลี่ยนแค่ตัวเลขหนึ่งเป็นตัวเลขสอง เพื่อส่งค่า สอง ให้กับ ly นะครับ เพราะว่าเราเลือก layer สอง จากนั้นเราก็เลือกปุ่มที่ สาม อีกแล้วก็ Face Dynamic ลงไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไปเลือกเปลี่ยนค่า หนึ่ง เป็น สาม จากนั้นคลิกโอเค นี่ลอง run time ดู เมื่อเราคลิก layer หนึ่งก็จะโชว์กราฟิกที่อยู่ใน layer หนึ่ง คลิก layer สองก็จะโชว์กราฟิกที่อยู่ใน layer สอง และคลิก layer สามก็จะโชว์กราฟิกที่อยู่ใน layer สามนะครับ ทีนี้เมื่อถ้าเราต้องการที่จะให้โชว์อะไรก็แล้วแต่ที่มันโชว์ในทุก layer เราก็เอามาวางใน layer ศูนย์อย่างเช่นปุ่มพวกนี้นะครับ หรือผมเอาวางเทคลงไปนะครับเนี่ยจะเห็นอยู่ในทุก layer เลยนะครับ ถ้าเราวางอยู่ใน layer ศูนย์นะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไป layer หนึ่ง layer สอง layer สามมันก็จะเห็นยกเว้นว่ามันมาทับเท่านั้นเองนะฮะมันมาทับอย่างกราฟิกตัวนี้มาทับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้โชว์อะไรก็ตามนะฮะอยู่ใน layer แรก เราอย่าวาง object ลงไปใน layer ศูนย์ยกเว้นปุ่มนะฮะที่ใช้เปลี่ยน layer นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการซ่อน layer ทั้งหมดไปเราก็ทำปุ่มนะฮะปุ่มซ่อนทั้งหมดสมมติปุ่มนี้เป็นปุ่มซ่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัว copy dynamic เมื่อกี้มานะครับ copy มาแล้วก็ fade dynamic ลงไป ดับเบิลคลิกเข้าไป เปลี่ยนตัวเลขนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ มันจะได้ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นการซ่อน layer หนึ่ง สอง สาม ไป ถ้าเราคลิกปุ่มนี้นะฮะก็จะโชว์แค่ layer ศูนย์นะครับผม นี่มาถึงขั้นตอนการสร้างปุ่ม Overview นะครับ ปุ่ม Overview เพื่อจะดูว่าไฟล์ทั้งหมดนะครับ ไฟล์ Display ทั้งหมดที่อยู่ในโปรเจกต์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้ ปุ่มด้านล่างสุดนะครับ มันจะเป็นปุ่มที่เป็นเครื่องหมาย GraphWorks อพอเราคลิกเข้าไปแล้ว มันจะปรากฏ display button wizard ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเลือก display ไฟล์ของเรานะครับ คลิกเข้าไปไป browse ไฟล์ ไฟล์ที่เราต้องการเนี่ย เอา ลิงก์ไปนะครับ เช่นตรงนี้ไฟล์ไฟล์นี้แล้วก็คลิก open เขาจะทำเป็นหน้า overview ให้เห็นไหมฮะ เพราะนั้น user เนี่ยสามารถเห็นเลยว่า เออ หน้าเนี้ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เป็นการบอกให้รู้เลยคร่าวๆว่าเออเป็นใช่หน้าที่เขาต้องการที่เปิดไปไหมนะครับ จากนั้นก็ คลิกโอเคนะครับ นะครับ เอาละทีนี้ถ้าเราต้องการสร้างขึ้นมาอีกก็คลิกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ไป เปิดไฟล์นะครับ browse file browse file ที่เราต้องการ โอเค มันก็จะทำหน้า overview มาให้นะฮะ อย่างเงี้ย เพราะนั้นถ้าเรามีไฟล์ overview หลาย ๆ ไฟล์เราทำปุ่มแบบนี้เนี่ย user เขาก็จะรู้นะครับว่า หน้าตาของแต่ละหน้านั้นเป็นยังไงนะครับ เป็นการทำปุ่ม overview ของ project ไฟล์ทั้งหมดที่เรามีนะ อันนี้มันจะเป็นการโหลด display มา ถ้าเราไม่ต้องการให้มันโหลด display นะครับ ไม่ต้องการให้เขาโหลด display ขึ้นมานะครับ เวลาที่เราสร้างเนี่ย ปุ่ม overview ขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะใช้เป็น action เป็น load display ให้เลือกเป็น pop up window นะครับ pop up window แบบนี้ แล้วก็เลือกไฟล์ มันจะเป็นการ pop up ขึ้นมานะครับ โอเค เนี่ยลองรันดูก็ได้นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะ pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ